ธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลป์พิมานทิพย์ตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในการพระราชทานสัญลักษณ์สิริศิลปินแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและทรงเปิดงานการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 ในการนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการสิริศิลปินและนิทรรศการธรรมชาติเป็นใหญ่ในโลกศิลปะมีอิสรภาพในตัวเอง Nature Reigns Supreme in the World Art has Freedom in Itself ซึ่งเป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนิพนธ์ศิลปะร่วมสมัยคือชุดผีเสื้อและชุดเสือโดยเฉพาะเสือมีการนำเสนอเรื่องราวในอิริยาบถต่างๆสื่อความหมายถึงพ่อผู้ทรงปกครองเหนือราชอาณาจักรอันหมายถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรราชาผู้ปกครองแผ่นดินด้วยพระเมตตาและทรงมีความห่วงใยทุกสุขของอาณาประชาราษฎร์ตลอดเวลา นอกจากนี้มีผลงานชิ้นสำคัญของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงคัดเลือกมาจัดแสดงเพิ่มเติมจำนวน3ผลงานได้แก่ภาพเสือร้องไห้ภาพจิตรกรรมสีน้ำบนกระดาษผลงานสีน้ำมันบนผ้าใบไม่มีชื่อซึ่งเป็นภาพผีเสื้อกระพือปีกอวดลวดลายและสีสันสวยงามที่บางชิ้นมีการดัดแปลงเป็นรูปแบบสื่ออื่นๆทั้งประติมากรรมศิลปะจัดวางหรืองานออกแบบเครื่องประดับและผลงานประติมากรรมผีเสื้อ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานสัญลักษณ์สิริศิลปินแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในการนี้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีกล่าวถวายสดุดีพระเกียรติคุณองค์สิริศิลปิน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นเจ้าฟ้าพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ของพระราชวงศ์ไทยที่ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาทัศนศิลป์คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากร ด้วยพระองค์เองซึ่งทรงมีพระวิริยะอุตสาหะเรียนรู้ฝึกฝนและลงมือปฏิบัติด้วยพระองค์เองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากจะทรงเป็นที่รู้จักและทรงได้รับการยกย่องจากประชาคมโลกในฐานะนักวิทยาศาสตร์สตรีที่มีบทบาทสำคัญต่อวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศไทยและนานาชาติแล้ว ยังทรงมีพระปรีชาสามารถสนพระทัยในงานศิลปะเป็นอย่างยิ่งโดยทรงได้รับการด้านศิลปะและการดนตรีจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ด้วยพระปรีชาสามารถทรงได้รับการทูลเกล้าถวายพระสมัญญาสิริศิลปินจากรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานสัญลักษณ์สิริศิลปินและพระราชทานดอกไม้แสดงความยินดีแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการแสดงกูเจิงของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี นอกเหนือจากทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านวิทยาศาสตร์แล้วยังทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านการทรงเครื่องดนตรีได้อย่างไพเราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอัจฉริยภาพการทรงดนตรีด้วยเครื่องดนตรีกูเจิงหรือพินจีนซึ่งเป็นเครื่องดนตรีโบราณของจีนที่มีอายุกว่า 2,000 ปีทรงเล่นได้อย่างไพเราะและพลิ้วไหวอ่อนช้อยงดงาม นอกจากนี้ทรงตระหนักว่าศิลปะวัฒนธรรมและการดนตรีนั้นสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จึงมีพระดำริให้จัดการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสองแผ่นดินหรือ Two Land One Heart Concert ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช 2544 เป็นมิติใหม่ของการกระชับสัมพันธไมตรีแน่นแฟ้นและยั่งยืนระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์ในการส่งเสริมการศึกษาพัฒนาวิทยาศาสตร์และการแพทย์สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไป นับแต่นั้นเป็นต้นมาทรงจัดการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสองแผ่นดินเรื่อยมา ซึ่งการแสดงครั้งล่าสุดนี้มีขึ้นในปี 2556 เป็นครั้งที่ 6 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งรัฐบาลจีนได้ให้การสนับสนุนยกย่องชื่นชมและยินดีถวายความร่วมมือจัดส่งคณะดนตรีและนาฏศิลป์จำนวนมากมาร่วมแสดงตลอดจนรับเป็นเจ้าภาพจัดงานสลับกับประเทศไทย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการธรรมชาติเป็นใหญ่ในโลกศิลปะมีอิสรภาพในตัวเอง Nature Reigns Supreme in the World Art has Freedom in itself ศิลปินทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจะแสดงบริเวณชั้น 2 และ 3 โดยอาจารย์ปัญญาวิจินทนสารศิลปินแห่งชาติเป็นภัณฑารักษ์ประกอบด้วยผลงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจำนวน1ผลงานได้แก่จิตรกรรมกึ่งนามธรรมไม่ปรากฏชื่อเป็นผลงานฝีพระหัตถ์ที่สะท้อนเห็นถึงความสนพระราชฤทัยในงานดนตรี ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานเปิดงาน Thailand Biennale โคราช 2021 และชมรมนิทรรศการภาพรวมของโครงการการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 ในการนี้ทรงลงพระนามาภิไธยและทรงลงพระนามในภาพงานศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติสำหรับงานแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 เป็นโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยร่วมกับจังหวัดนครราชสีมากำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ที่จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ภายใต้แนวคิด เซิงศิลป์ถิ่นย่าโม มุ่งเน้นที่ผลงานอันเกิดจากแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ผสานแนวคิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ขนบประเพณีและวิถีวัฒนธรรมของชุมชน ในรูปแบบของศิลปะจัดวางเฉพาะที่นำไปสู่การฟื้นฟูส่งเสริมและสร้างรายได้สู่ท้องถิ่นและทุกภาคส่วน ซึ่งในปีนี้มีศิลปินชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าร่วมโครงการจำนวน 53 คนจาก 25 ประเทศ นอกจากนี้มีการแสดงริ้วขบวนพาเหรด 7 ริ้วขบวนนำโดยวงดุริยางค์จากโรงเรียนสุรนารีวิทยาอาทิ เอกองค์อัครศิลปิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรริ้วขบวนสิริศิลปิน พระอัจฉริยภาพเป็นที่ประจักษ์ศิลปินของแผ่นดิน ริ้วขบวนปรากฏการณ์ถิ่นศิลป์ปีเบียนาเล่มหานครแห่งอีสานเป็นต้นสำหรับพื้นที่การจัดแสดงผลงานแบ่งออกเป็น 3 อำเภอ ได้แก่เขตอำเภอเมือง บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีย่าโม สวนสาธารณะบุงตะลัว สวนสัตว์นครราชสีมา ร่วมเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจ โดยเยี่ยมชมงานแสดงศิลปกรรมนานาชาติได้ทุกวันจนถึง 31 มีนาคม 2565 ข้อมูลเพิ่มเติม Facebook Fanpage Thailand Biennale โคราช 2021 องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยคณะ เชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงณฐานปฏิบัติการบ้านศพมาง หมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่ 3254 ตำบลภูฟ้า อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน การนี้องคมนตรีรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ และร่วมปลูกต้นไทรย้อยใบแหลม เพื่อสร้างความเฉียวชอุ่มและร่มเงาให้แก่พื้นที่ จากนั้นเดินทางไปโครงการพัฒนาบ้านกอก บ้านจูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลภูคา อำเภอปัว เพื่อเชิญถุงพระราชทานมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมเสื้อกันหนาวมอบแก่เด็กเพื่อบรรเทาความหนาวเย็น และได้พูดคุยกับราษฎร พร้อมเยี่ยมชมผลผลิตต่างๆ ที่ได้รับการพัฒนาจากโครงการ สร้างความปลื้มปิติให้แก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน ในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรเสมอมา โอกาสนี้คณะได้ฟังสรุปผลสัมฤทธิ์การดำเนินงานของโครงการพัฒนาบ้านกอกบ้านจูนตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือพัฒนาราษฎรโดยเริ่มกระบวนการพัฒนาที่มีรากฐานจากความต้องการของราษฎรอย่างแท้จริงจากในหมู่บ้านออกสู่สังคมภายนอกในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป ตามกรอบแนวความคิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงส่งผลให้ราษฎรมีรายได้เพิ่มขึ้นถึง4เท่าทั้งเหลือเก็บพอที่จะส่งลูกเรียนในระดับที่สูงขึ้นอีกทั้งยังร่วมกันปลูกฟื้นฟูและรักษาป่าทำให้มีความหลากหลายทางชีวภาพเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะน้ำในลำห้วยมีคุณภาพดีขึ้นและมีใช้ตลอดปีสามารถใช้ทำระบบประปาภูเขาผ่านระบบการกรองทำให้มีน้ำสะอาดมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดูแลสุขภาพอนามัยทำให้ความเป็นอยู่และสิ่งแวดล้อมของราษฎรดีขึ้น จากนั้นเดินทางไปโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านศพขุนตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาเพื่อเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมเสื้อกันหนาวโอกาสนี้ได้พบปะพูดคุยกับราษฎรพร้อมเยี่ยมชมผลผลิตต่างๆซึ่งราษฎรและเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านศพคุณสามารถลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยวและปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชระบบวนเกษตรเกิดความหลากหลายในพื้นที่จำนวน 470 ไร่ป่าไม้ได้รับการปกป้องฟื้นฟูทำให้ระบบนิเวศป่าต้นน้ำกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งแหล่งอาหารและไม้ใช้สอยให้แก่ชุมชนจำนวน 10,620 ไร่ ราษฎรมีน้ำอุปโภคบริโภคจากป่าที่ได้รับการฟื้นฟูอีกทั้งพืชอาหารเช่นเตาก็สามารถให้ผลผลิตสร้างรายได้เป็นอย่างดีเกิดความอยู่ดีกินดีให้แก่ราษฎรได้อย่างยั่งยืน